เลยเลาะร้านมานี่ซื้อเอาผักให้มานำแหน่เด้อ
ผักหยังครับแม่
เอาผักมาใส่ลาบซื้อ
อ๋อครับ
ผักหอมผักหยังมาใส่ลาบ
สวัสดีครับ คุณแม่ครับเช้านี้ได้หยังกินน้อครับ
แม่สิหมักหมู หมักหมูไว้ทานอบไปกินกลางเว็น
อ๋อตอน
กับสิเฮ็ดตอนเช้าเฮ็ดผ้า
ครับ
สิย่างแล้วก็ผ่าสู่กิน
เดี๋ยวเราสิเฮ็ดแนวกินไปว่าแต่กินตอนเราไปถ่ายงานพร้อมเนาะแม่เนาะ
แม่นแล้วก็ตอนเช้านี่ก็สิผ่าเนื้อแล้วก็สิป่นปลา ป่นปลาข่อ
ป๊าด
กิน
บ่แม่นจ้ำป่นปลาเข็งเด้อพี่น้องมื้อนี้จ้ำป่นปลาข่อพุ่นเดะ ปลาข่อนี่คักกว่าปลาเข็งอีกเดะ เอาเพิ่นผู้มักป่นดอกว่าคือว่าเดี๋ยวผู้ว่าสิได้ทำการไปหาซื้อผักมากินกับป่นซะก่อนพี่น้องครับ
ซื้อเอาอันบักแตงมานำแหน่เด้อ
ครับแม่
มันมีบักแตงบักบวบแม่สิแกงหน่อไม้ให้กินนั่นล่ะไปกินกลางเว็นนำโอเค
ครับโอเคครับแม่
บ่รู้เลยอะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทำอะไรคะ
สวัสดีค่ะทำอาหารค่ะ
นี่บอกอาหาร โอ
โอ้ยกำลังเก็บกวาดบ้าน
้ กำลังเก็บกวาดบ้านสองสาว จึงกลายเป็นคนเคยรักโอ้มาคือแท้
โอ้ย
ใส่แล้วมันเป็นหลุมบ่ธิดาใส่แล้วเป็นหลุมบ่ใส่เข้าไป แนมลงพื้น
เป็นค่ะ
ได้ย่างเสีย เอาย่างเบิ่ง <laughs>
อุ้ย
ไอ้ใส่แว่นไปนี่แว่นได้บ่
นี่ค่ะ กี่บาทดิ
แพ้ก็คือแพ้
ใช่วางไว้นี่
สิบ่ทำให้รำคาญใจ จากนี้ต่อไป ให้เจ้าเอิ้นเขาว่าแฟน
ฮะ
ไปกัน จะได้รีบกลับมาทำงาน
ไปกันได้ติดตามเดี๋ยวก่อนแป๊บนึง
เก็บซอยพี่ไอหรือเป็น ตัวภาระของพี่ไอนี่
นี
พี่ไอเก็บเจ้าของสระออกมาหรือเปล่าเนี่ยฮะ
่ ว่าหูอีหยังนะ สิผิวอ้าว่าตัวเด
อ๋อ โอ้้ธิลาลาว
คิดคักคัก
น้องธิลาลาวคนลั่ง
เพลงนี้ยังไง คิดคักคักถนนสายเด่น
บุ้ยก็บ่เหลียว
เอ้า บ่แม่นหรอกอะ
บ่
เพลงอีหยังล่ะ คิดคักคัก คิดคักคักคิด
เอาไปใส่กันทำไมนะธิดา กระดาษทิชชู่กับเจลนะ โอ้ แยกออกขวดนะหนูก็เอาไปทิ้งไปใส่กระสอบ
นี่ว่าหาสีแดงใส่กัน จนได้โซ ไปตายดากนาเพี่แต่งงานหรือยัง ห้ามแต่งเด็ดขาดต้องรอน้องก่อน
อะไรนะ
แต่งตัวหรือยัง
นี่ไงก็ใส่นี่ไงแต่ใส่
คิดว่า
ก่อนค่อยกลับมาแต่ง
ไม่ใช่ไม่แต่งแต่ง แต่งเราแต่งเข้ากันนะ
สิได้พาธิดาลาวไปตรวจกิจการเพิ่น นี่บ่สุดสิไปตรวจกิจการ
แต่งตัวดูหรูดูแพงยังแต่งตัวจังไดเขาก็หูคือเก่าล่ะ
อยู่ระดับ เจ้าของกิจการเนาะ
เนี่ย ต้มแล้วเด้อใครอยากกินก็มากินโลด
ต้นนะ เพิ่นกำลังทำการหาสอ ห้าสอบ้าน ห่วย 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 ตั้งกวดสิคนดอกนี่ โย
ซื้อรสดีมาหาแม่นำนะ รสดี เอาหมูห่อละ 50 60นี่ก็ได้
ครับ
เอารสดีแล้วก็เอา เดี๋ยวเราคิดก่อน เอาผงชูรส เอาผงชูรสซองละ 20 กว่าบาทนี่ก็ได้หาแต่ไปตำบักหุ่งเอ้ย ผงชูรสมีอยู่นี่หว่ามีบ่ เอาบักพริกสดมาให้นำเด้อ10 บาท
ครับผม
เพราะว่าขี้คร้านออกไปหน้ากันออกไปหน้าบ่
โอ้ยให้ไปง่ายบ่น้อไปตะกวดแล้วง่ายบ่น้อใบไม้สองใบ
ให้จะเป็นคนเลี้ยงหนู
หึ
ให้จะเป็นคนเลี้ยงหนู
ห่วยผู้ส่วนแล้วไผเป็นคนส่วนล่ะ
พี่ไอ้
เออ
ไอ้ ว้ายหาวปากโอมโอ
ผู้ใดเอาปากลมโอ่ง ใบไม้สองใบหนึ่งก็กวดนั่นแล้วเนาะ
เย็บผิวมาไกลเนาะ
ที่ลาแล้ว
ฟังนี่
อาเห็นแนวมักวันนั้นหอยอยู่นั่น
มาโกย
โกย ปะ
ตาโดนที่แขนที่ให้
ห่วยหยังเดียวนี่ ห่วย หัวเราะเด้
เอ้ย
ผู้ทอเขียดนี่เคลียร์ลงสะพานนั่นนี่
เอ้ยเคลียร์ไปเลย
ตกน้ำตั้มแล้วเดี๋ยวนี้
เอ้ย
ได้ยินแต่เสียงตั้ม
เจ้าของเซเว่นใส่เกิบอีแปะไปตรวจกิจการ
ใส่ ถือคางบ่ใส่นี่
คือ
เออใครอยู่ยังใส่เกือบถือคางอยู่
สีไม่ใส่ตะกี้เลยสิ
เออคันตะกี้ก็ใส่จังซี่นี่ไป ใช่ละพี่ใหญ่
โยยตินโยยกูมั่ง ตามมา
ย่างไปเป็น
นั่งหลังกระบะมีไอเด้
โอ้ย
รถที่พินอัดยาก
มัน <laughs>
รถยากอีก ก็จะหนีบเข้าได้เป็นชั่วโมงพุ่นน่ะถ้าจังไดก็บ่แน่นโอ้ย โอ้โห
หัวฟูออกล็อก
โอ้ยปากบ้างนี่
เป็นไงล่ะผ่าน
เฮ้ย
ผู้จัดการเซเว่นจะไปตรวจกิจการสาขาสารคาม โอ้
ไปสองเทื่อแล้วไปถึงไปเทื่อที่สอง
นับเหรียญกันค่ะ
โอ้น่ะ
มีเงินเท่าไรล่ะนี่บ้างนะ
จะไปนับเป็นอย่างน้อยไประดับไปกับระดับผู้จัดการ
โอ้ย
อันนี้เหรียญบาท
ผู้จัดการก็ต้องได้จ่ายคือกัน
เอ้าผู้จัดการยังสิได้จ่ายคือว่าเป็นเจ้าของกิจการ
เจ้าของกิจการอยู่ดอกแต่ว่าลาออกครึ่งแล้ว
เอา คือสิได้ลาออก
เขาไล่ออก
โอ้ย
ว่าเอาของฟรีมาต่อเห็นลดราคาเขาเลยไล่ออกซะ ยก ที่จริงน่ะหนูเป็นเจ้าของกิจการก็แม่น
อืม
แต่หนูอ่ะ ก็อยากให้เขามีต้นทุนแน่
อ๋อหนูก็
เข้าใจได้ไหม
เลยเข้ารู้แม่นบ่
แม่ค่ะ
โอ้
หนูก็เลยต้องใส่เงินจ่าย
อะ อืม
10 20 30
โอ้น่ะนับเหรียญผู้จัดการ
40
เจ้าของธุรกิจ
50
60พออยู่
โอ
60ซ้ำนี่สิ
้ 60 บาท
พี่ขอในเรื่อง200
ว้าย
มันมีอยู่100แต่มันขาดอ่ะ นี่
64 บาท
ไม่มีเงินสด
เอา 64 บาทก็กินซ้ำนั่นล่ะมีแต่ผู้น้อยๆกินหลายแล้วเถอะ
โอ้ยหนูบ่ได้ซื้อของกินหนูสิไปซื้อครีม
ซื้อครีมหยังอีก ครีมล็อก
มอยจูเลอร์ซื้อ
ครีมล็อกตะวังก็มี
โอ้ยสิพี่ ขอเงินหน่อยนะ
ได้
นั่น
เดี๋ยวไปเจอกันที่เซเว่นเลยครับผม ไป กันต่อที่เซเว่นอีเลฟเว่นดูรถด้วยนะ อย่าไปตามรถเขาเด้อรถเขาสิบุ่มเด้อ
แมวล่ะ
ไปไปข้ามข้ามข้าม
พี่บอกคนใหญ่อย่างนี้ภาษา
ตอนนี้ผู้จัดการในเพิ่น ได้มาเดินทางมาฮอดเซเว่นเป็นที่เรียบร้อยเพิ่นสิมาตรวจกิจการ
จ่ายให้ด้วยค่ะ
<laughs> คือบ่ไปเอาตะกร้ามา
บ่ได้
เดี๋ยวไปซื้อของให้พ่อแดงก่อนนะคะ
ได้มาหาได้มาหาได้โจ๊กโจ๊กพนอครับโจ๊ก
โจกอีกแล้ว
โจ๊กโจ๊ก
โอ้ยอย่าซื้อไปถอขี้คร้านนั่งเฝ้าคน
เฮ้ย
กินดึกๆดื่นๆไว้ ม่วนหลาย ม่วนหลาย ม่วนหลายมีความสุขหลายคันได้เข้าเซเว่นโอ้ย ธิดาลาวเอ้ย
น้ำ หาแน่หาแน่ขอจัดการ เลยหาแน่หาแน่ขอจัดการ มีน้ำน่ารักไหมหาน้ำน่ารัก
น้ำน่ารักซะ จะกินเบิดจักเที่ยหรือบ่น้ำน่ารัก เอา
หลอดไปบ่มีน้ำน่ารัก
น้ำอยู่นู่น
โอเคหลอดไปมี
ไหนเฮ้ยเปิดนี่ ใส่เอามาเบิ่งให้เพิ่นเบิ่งเบิ่งอิหยังคือน้ำน่ารัก
นี่
โอ้นี่น้ำน่ารักสำหรับธิดาลาว ธิลาลาวคนลัง
ห่วย เลยหาเลยหาแล้วเลยหา
คือบ่เอาตะกร้ากะตาใส่เดี๋ยวนี้ฮะ
บ่ได้เอาหลายอย่าง
มันเต็มมือแล้วเด้อนี่
จ้า
บ่ได้เอาหลายอย่างแค่ได้มาเข้าตากแอร์ซื่อก็มีแรงเนาะฮะดะฮะดะฮะดะ
นับเงินแล้วบ่
ขาด6 บาท
ขาด6 บาท
โอเค
เอ้าที่พี่จ่ายให้
ไปเข้าแถวเอานี่
ของไผนี่
ของพะแรง
แดงบ่มีบ่
หือ
แดงบ่มีใส่บ่
แม่น
แล้วที่ผ่านมาสิ
เอาแล้วที่ผ่านมาบ่ได้ว่าเขียวอันนี้
มันบ่รู้นำเรา แปลงเราหาย
เราเป็นหายที่เราบ่ได้ค่าเขียว เราย่ำเนี่ย
มันฝรั่ง
อย่าพอแล้วค่ะเยอะมาก
เขาเอิ้นหมากฝรั่ง
หมักฝรั่งน่ะล่ะลูกก็อยากหมักธิดาน่ะล่ะที่มันเอาไว้ยำยำยำที่หนู
เดี๋ยวก็ไปจ่ายนี่ก่อนเดี๋ยวค่อยไปเอามาใหม่ค่อยจ่ายใหม่
เอาไป
มีสมาชิกไหม
นี่เด้พี่ดา
โมเมนต์มันเป็นยังจัน
เอาบ่แม่นบ่
สมาชิก
นี่ใจเงินมาหาบ่ ไปไปไปหาหรอก
ไปหาหมากฝรั่งก่อนพะนะ อิหยังเนาะหมากฝรั่ง ตรงนี้มันไม่ใช่ตรงนี้มันคือยา ตรงนั้นมันก็ไม่ใช่เหมือนกัน
หมูอยู่บ้านหลังนี้ท่านหนูมา
งูแล้วเนาะ
<laughs> ได้เรียบร้อย
นี่ไง ล็อกนี้ล็อกนี้ นี่
นี่ไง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 
ไหน
ไม่ใช่
อันนี้แหละโซนนี้แหละอยู่นี่แหละ
ช่วงนี้แต่มันไม่ใช่
อะไรอันไหนอะ
มันฝรั่งที่น้องให้พี่ไอ้ย่ำอันนั้นแล้วให้สิพี่ย่ำจริงด้วยเขาหาแต่งานนู้น
ไอพี่ไอยำตอนใดวะ
ขึ้นไปอยู่อย่างหนึ่งเท่าเหมือนหวย สองคนเนาะ
เอาแล้วแต่
แตงโมอร่อยไม่แพงไม่เอาหรอก ไม่เอามันแพง
อุ้ย ไม่ใช่มัน
32
สองรถ โอ้ยรถเดียวก็พอเนาะยันที่สี่บ่มีเงิน เนาะ
<laughs> เอาตังค์ไปจ่าย
โอ้ยเกรงใจสิพี่
เอาอันเดียวก็พอ
เกรงใจสิพี่
เออ
ไปเกรงใจสิพี่นี่แหละ
เท่าไหร่อ่ะ นี่จ่าย
เชิญค่ะ
22 บาท
เอสเปรสโซ่ชาเขียวชานมไหมคะวันนี้แก้วใหญ่เหลือ45 บาทนะคะ22ค่ะมีสมาชิกไหมคะ เอา member กดเบอร์ให้หน่อยค่ะประมาณ22 บาท ค่ะเอฟ
ลืมเดี๋ยว ใช้ได้ยังมาตรวจกิจการนะฮะ มาตรวจกิจการได้อะไร ได้รถดีนะ
บักฝรั่ง
โอ้ มาบักกวางมาไกลนะ
แล้วก็น้ำนาละ
น้ำนารักนี่กินไม่เคยเบิดนะ อย่าลืมนะว่าเราต้องไปซื้อผักให้ยายด้วยนะ ไม่รู้เหมือนกัน ไปครับ ขอบคุณพี่น้องหลายๆกันแล้วกันครับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก็แล้วกันนะครับ